สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับ เราก็อยู่กับ Mini World ศูนย์จุดห้าสองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราพามาดูบ้านของฉันนะครับ ก็มีคนถามเข้ามานะครับว่า map นั้นคือ ไอ ดี อะไรนะครับ ก็คือมันไม่ใช่ map นะครับ มันคือบ้านของฉันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใน Mini World นะครับ ตรงนี้นะครับ แทนที่สวนนะครับ ส่วนสวนของเราก็อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ นี่แล้วก็เข้าสวนเราได้ปกตินะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของฉันนะครับ แล้วก็หน้าล็อบบี้ใหม่ เป็นรูปใหม่นะครับ เกี่ยวกับตรุษจีนนั่นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านของฉันอีกรอบนะครับ เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลย โอเคนะครับ นี่ คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันมีฟรีครับผม ผมหาของไปแล้วนะครับ ก็คือเปิดกระเป๋าเรามาแล้วเราก็หาไอเทมสัตว์เลี้ยงพิมพ์เขียวพวกนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีตรงนี้นะครับ ก็มาเปิดหาในคอกของมันก็ได้นะครับ ก็จะเจอสองตัว ตัวตัวนี้ครับผม บับบี้ บับบี้เป็นสัตว์ฟรีนะครับ ฟรี ตัวนี้ฟรี น่าจะอยู่ในกระเป๋าเรานะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานมันเลยนะครับ ส่วนแทสพีนะครับ คลิปที่แล้ว เออ มันลองว่าแทสพี คลิปที่แล้วนะครับ เราปล่อยให้มันไปผจญภัยนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็ผจญภัยเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเก็บเกี่ยวดูครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ฮะ ได้อย่างเดียว ไปสามชั่วโมงได้ลูกอมนางฟ้ามา ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ อ่ะ คุณยังไม่มีสัตว์เลี้ยงหรือกำลังเรียกใช้งานสัตว์เลี้ยงอยู่ โปรดไปซื้อตัวใหม่ คือเราต้องปิดการใช้งานสัตว์เลี้ยงก่อนเนาะ ยกเลิกการเรียก อ่ะ เราเอาบับบี้ไปดูนะครับ รอบนี้ บับบี้ไปผจญภัยเอานมไปด้วย โอ้ ได้ห้าสิบสองเลยนะ โอเค อ่ะ ถือนมไปห้ากล่อง ใส่ไอเทม ซึ่งไม่รู้ว่าใส่อะไรนะครับ ยังใส่ไม่ได้นะครับ ต้องผจญภัย อ่า ไม่สามารถเริ่มต้นผจญภัยได้ ต้องผจญภัยในแผนที่อื่นให้สำเร็จก่อน น่าจะเป็นแผนที่นี้นะครับ นี่ ผจญภัยตามเส้นแบบนี้นะครับ ไปจนถึงอันนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มผจญภัยกันเลย อาหารท้องถิ่นนะครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับ ที่เขาจะเก็บได้มานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าเรา อันนี้มันทำอะไรได้เอ่ย ลูกอม ลูกอมนางฟ้านะครับ คุณภาพทั่วไป ลูกอมที่เต็มไปด้วยมนต์วิเศษจากทั่วโลก เมื่อให้สัตว์เลี้ยงกิน จะเพิ่มคุณสมบัติทั้งหมดของสัตว์เลี้ยง รับจากการผจญภัยของสัตว์เลี้ยงได้ครับ เรามาดูแปลงผักของเราต่อนะครับ อ่า ผมเกลียดน้ำไหลมากเลย ปิดได้ไหม นะครับ นี่เราขายได้แล้ว เอ้ย เรายังไม่ได้ขายนะ <laughs> เราปลูกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขาย ขายหมดนี่เลยนะครับ นี่ได้ตังมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วผมก็จะลองไปซื้อไก่มาเลี้ยงดูนะครับ ว่ามันจะเลี้ยงยังไง ไข่สิ่งมีชีวิตไก่ใช้ ยี่สิบห้า นะครับ ปึ๊บ ได้ไก่มาแล้วนะครับ ผมต้องไปหาที่เลี้ยงไก่ใช่ไหม เลี้ยงตรงไหนเอ่ย ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ เป็นลูกไก่นะครับ ยี่สิบเก้า นาที สามสิบ นาทีนั่นแหละ อ๋อ ทานตะวัน ห้า บาทนะครับผม ผมจะลองซื้อมาสัก สามต้นก่อน ทานตะวันมันปลูกแบบนี้หรือเปล่า ปลูกได้ โอเค ทานตะวันปลูกได้นะครับ ใช้เวลา สิบ นาที เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าทานตะวันจะขายได้กี่บาทนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะลองไปเข้าบ้านคนอื่นดูนะครับ วิธีเข้าบ้านก็น่าจะตรงนี้แหละนะ เอาเข้าบ้านเดท มันไม่ไปอ่ะ แต่ในโทรศัพท์มันไปนะทุกคน เนี่ยมันบอกว่าอยู่ในบ้านคนนี้แล้ว ซึ่งเราไม่ได้อยู่นะครับ ออกดีกว่า นะครับ เข้ามาที่เพื่อนละกันนะครับ เพื่อน หรือว่าจะหาใครก็ได้นะครับ เราต้องค้นหานะครับ แล้วก็เข้าไปหน้าโปรไฟล์ของเขานะครับ แล้วเราก็จะเจอคำว่าสวนนะครับ ที่หน้าโปรไฟล์ เราก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือเรามาอยู่สวนของคนอื่นแล้ว เห็นไหม ก็จะมีบ้านของเขานะครับ เขาสร้างบ้านไว้ ใหญ่มาก เลเวลสองเอง โห หาของได้ไวมากนะครับ นี่บ้านเขา กำแพงนี่แบบหนามาก <laughs> เราก็จะไม่สามารถทำอะไรในแมปเขาได้นะครับ เดี๋ยวกดให้ดู นี่ อย่าแตะต้องสิ่งของของคนอื่น โอเค ก็คือทำอะไรไม่ได้ แค่เข้ามาเยี่ยมชมเท่านั้นนะครับ ในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตกแต่งบ้านดูนะครับว่า พอจะตกแต่งอะไรได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อของดู ตรงไหนเขาขายอ่ะ อ่ะ อันนี้ละกัน ซื้อมาเลย ซื้อด้วยถั่ว ผมจะซื้อมาเลย เพราะว่าถั่วเรามีเยอะอยู่ ซื้อได้ กล่องครับ มันจำเป็นไหม ไม่รู้ อ่ะ มีติดบ้าน ซื้อหมด ครบทุกอย่างเลย มีอันไหนที่ขายด้วยถั่วอีกไหม พิมพ์เขียว เป็นบ้านสำเร็จรูป โอ้ นี่หินมอส หินธรรมดา แล้วก็ อ๋อ พวกนี้น่าจะเป็นของฟรีนะ ที่มันไม่ ไม่มีเลขศูนย์นี่น่าจะหยิบมาใช้ได้นะครับ น้ำ โอ้ อันนี้คือเราเปิดในกระเป๋าแล้วนะ ก็จะมีไอเศษดินนี้นะครับ นี่คือของที่สร้างได้นะครับ ไม่มีจำกัด โอเคนะ เราจะรื้อบ้านเราใช่ไหม อยากทำกำแพงเหมือนเดทว่ะ คือต้องขยันทำนะ โอเค ผมเอาแค่ทางเข้าบ้านก่อน จะทำเป็นประตูบ้าน นี่ ทำรั้วยังไงดีวะ ไม่รู้ วางไปก่อนแล้วกัน ใครที่ยังไม่มีบ้านของฉันนะครับ แนะนำให้อัปเดตเกมนะ อัปเดตแล้วมันก็จะมีเองเลยนะครับ มันไม่ใช่แมปนะ โหลดไม่ได้ เต็มแล้ว โอเค ทำอีกด้านหนึ่งแล้วกัน ใส่แท่น เออ นี่ นี่ มีอะไรอีก มีอันนี้ แล้วก็ อ่ะ เครื่องเล่นเพลง แล้วมันทำงานได้ไหม โอ้โห เปลี่ยนเพลงได้ สามารถเล่นเพลงได้ แต่เราไม่ได้เปิดเสียงเพลงไง ก็จะประมาณนี้ เปิดเพลง โอเค เราปิดไป ส่วนไอเทมนี้ ปิ้ง อ่า ตกแล้ว โอ้ อย่าตกเลย แจ๋วนะครับผม อันนี้คืออุปกรณ์แรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือเดี๋ยว ค่าเริ่มต้นคือหนึ่งใช่ไหม โอเค เราตั้งค่าแรงโน้มถ่วงของเราไว้ เรายังกระโดดได้ปกติอยู่ อะไรไม่ได้กดยืนยันหรอ กดยืนยัน ปึ๊บ โดดดูดิ ปิ้ว โอ้โห เหมือนเราอยู่ในดวงจันทร์นะฮะ นี่ครับผมบ้านของเรา มาดูสวน อ่า ทานตะวันโตแล้วนะครับผม เราใช้ ห้า บาทในการขาย เออ ในการซื้อ โอ้โห พอเราเก็บเราได้ ห้า อี พี เลยนะ แล้วเราก็ลองมาขายดูนะ ทานตะวัน โอ้โห สุดยอดครับผม ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมพอจะรู้ละนะครับ นี่คือเมล็ดข้าวนะครับ ผลตอบแทนหนึ่งก็คือเมื่อเราเก็บเราก็จะได้ข้าวแค่หนึ่งนะครับ ส่วนทานตะวันนะครับ เมื่อเราเก็บเราได้ผลสองก็คือเราจะได้สองดอกนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเราได้คูณสองนะครับ อันนี้น่าจะแพงน่าดู เดี๋ยวเรามาดูไก่กัน เอาอีกตัวไปเนี่ย เอานี่ไง ก็อีกสิบห้านาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวพอไก่โตเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ ดูดิ ไก่มันหิวข้าวนะครับ เป็นข้าวสาลีนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันได้กี่นาทีแล้ว เมื่อกี้ก็เดินไปอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาปลูกข้าวสาลีให้มันกิน คือตอนนี้เราขายไปหมดแล้วไง ไม่มีข้าวแล้ว โอเค โตแล้ว นี่นี่นี่ โอเค ลองเอาให้มันกินดูนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิกไม่โดน กินแล้ว อ๋อ เฮ้ย เราหิวเหรอ เราหิว เราหิวเหรอ ทำไมเราเสียงดัง งงเลย โอเค นี่ เจี๊ยบ โอ้โห มันก็นับเวลาต่อนะฮะ ว่ามันหิวนะครับ ให้ต่ออีกได้ไหม ไม่ได้นะฮะ ให้ได้ทีละอัน มันหิวอีกก็ค่อยให้อีก โอ้โห ถือว่าเลี้ยงยากอยู่นะ ตัวนี้ ต้องรอไปอีกนะ นี่ทุกคนครับ สัตว์ขี่ที่มันวิ่งตามเราอยู่ในสวนนะครับ คือเรามาเล่นแมป แมปไหนก็ได้นะครับ แมปผจญภัยหรือว่าแมปอะไรก็ได้นะครับ มันก็ตามมาเหมือนกันนะครับ เราไม่รู้ว่ามันตายเป็นหรือเปล่านะ เรามาลองฆ่ามันดูดีกว่า ฆ่าน้อง น้องจะตายไหม ผมว่าขนาดนี้คงไม่ตายหรอกนะ โอเค มันน่าจะตายไม่เป็น โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเลเวลสามแล้วนะครับ แล้วก็สามารถซื้อเมล็ดชาแตงโม กิ๊กหวยขาว เมล็ด เมล็ดต้นผลไม้นะครับ โอเคนะครับ ผมซื้อชามาสองอันนะครับ เอามาดูราคานะครับว่ามันกี่บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อ ซื้อไม่ได้เลยแบบต้นไม้แพงมาก ผมได้แค่ชามานะครับ มาดูไก่ของเรา ไหน อู้ โตแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวจับมัน โอเค เราได้ไก่ดิบกับปีกมาแค่นี้เองนะครับ โอเค ตัวนี้ก็โตแล้ว โอ้ ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ อ่า ใครอยากฟาร์มเลเวลนะครับ เลี้ยงสัตว์เลยนะครับ อันนี้เราได้ไข่กับ โอเค เรารู้ว่า เรารู้แล้วนะครับว่าแต่ละตัวมัน drop อะไรนะครับ อันหนึ่งจะ drop ขนกับเนื้อ อันหนึ่งจะ drop ไข่กับเนื้อนะครับ เรามาดูกันนะว่าขายได้ไหม โอ้ นี่ไง เนื้อไก่สดนะครับ ขายได้ อันละสามสิบแปดนะครับ สองอัน เจ็ดสิบหก ไข่ก็สามสิบแปดเหมือนกัน ขนก็สามสิบแปด โอ้โห โอเคนะครับ ข้อสรุปง่ายๆ วันนี้เราลอง วันนี้นะครับ เราลองปลูกทานตะวันนะครับ แล้วก็เลี้ยงไก่ดูนะครับ เราดู เราก็ได้รู้วิธีเลี้ยงไก่แล้วนะครับ ว่าไก่มันเลี้ยงกันยังไงนะครับ โอเค ก็ทำตามกันตามนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ โอเคครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย